เดี๋ยวไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะกับคำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งปีนี้นะคะมาในคอนเซปต์ รักชาติไทยใส่ใจโลกนะคะสำหรับงานวันเด็กปีนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่เป็นธรรมเนียมที่ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะจะมอบคำขวัญวันเด็ก ซึ่งปีนี้ท่านนายกก็ได้ให้ข้อคิดที่แฝงถึงการปลูกฝังเด็กและเยาวชนในการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ ซึ่งท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะก็ได้มอบคำขวัญวันเด็กปีนี้นะคะก็คือรักชาติไทยใส่ใจโลก เป็นการปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนค่ะเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรักชาติ ความภาคภูมิใจในชาติ ควบคู่กับการตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม สังคม และประชาคมโลก โดยรัฐบาลยืนยันค่ะว่าจะสนับสนุนการเรียนรู้ รวมถึงการพัฒนาศักยภาพ และการสร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนทุกๆคนได้เติบโตอย่างมั่นคง แข็งแรงและเป็นพลังสำคัญของประเทศในอนาคต ซึ่งปีนี้นะคะวันเด็กแห่งชาติของเราค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ มกราคมนะคะโดยสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ไหนนะคะมีการจัดขึ้นมาก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะโดยที่ทำเนียบรัฐบาลก็จัดกิจกรรมวันเด็กเฉกเช่นเดียวกันกับทุกๆปีอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ